ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ฤดูฝน กิจกรรมแรกของเราวันนี้ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง คุณครูจะให้เด็กๆทำท่าประกอบเพลงหลบฝนไปกันเลย
ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เป็นฝนเล็กน้อยเดี๋ยวเป็นหวัดเอ่ยพัดเชิญพัดเชิญ
ต่อไปเป็นกิจกรรมกลุ่มใหญ่
นี้คุณครูจะให้เด็กๆร้องเพลง Run Run Go Away และเด็กๆทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไป
เพลง Run Run Go Away พร้อมแล้วไปกันเลย
Rain, rain, go away. Come again another day. Little Abby wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Little Lizzie wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Little Johnny wants to play. Rain, rain, go away.
ต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์
การสร้างสรรค์ของเราวันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการ อุปกรณ์ก็จะมีดินน้ำมัน ถ้าเด็กๆสามารถปั้นเป็นรูปต่างๆตามจินตนาการได้หากทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ